นมัสการครับหลวงพ่อ กรรมฐานแบบไหนที่จะเหมาะกับเราล่ะครับ
เรามาฟังหลวงพ่อตอบกันค่ะ
มีสุขมีทุกข์มีเฉยเฉยไม่สุขไม่ทุกข์เกิดขึ้นในใจรู้สึกตัว มีโลภมีไม่โลภมีโกรธมีไม่โกรธมีหลงมีไม่หลง มีฟุ้งซ่านมีหดหู่เกิดขึ้นในใจรู้สึกนะ เนี่ยหัดรู้สึกบ่อยๆเอากรรมฐานหลักๆสักอย่างเดียวนะ อย่าเอาหลายอย่างมันจะจำสภาวะไม่แม่น อย่างเวลาเราไปเข้าโรงเรียนใหม่ๆนะคือเข้ามหาวิทยาลัยใหม่ๆนะ รุ่นพี่มันจะมาบังคับว่าให้จำรุ่นเดียวกันให้ได้ ทั้งหมดเลยเป็นร้อยเลยเนี่ยใครไปจำได้ดูทีละร้อยอย่างใครจะจำได้ ถ้าเราจำสักคนสองคนเราจำได้ใช่ไหม เนี่ยเราคอยดูหน้าไอ้คนนี้ไว้ นะมุมนี้ก็เห็นมุมนี้ก็เห็นมุมนี้ก็เห็นนะ สุดท้ายเราจำไอ้คนนี้ได้นะ งั้นสภาวะ ที่สตินะมันจะเกิดได้มันจะระลึกได้เนี่ย มันต้องเห็นบ่อยๆ อยากเห็นบ่อยๆก็อย่าเห็นหลายอย่าง เห็นร้อยอย่างพร้อมๆกันนะจำไม่ได้หรอกจำไม่แม่น เพราะงั้นเรา เลือกอารมณ์กรรมฐาน ที่มันเกิดบ่อยๆที่เราเห็นได้บ่อยๆเช่นหายใจออกรู้สึกหายใจเข้ารู้สึกยากที่ไหน ยืนเดินนั่งนอนเคยรู้สึกมันยากที่ไหนมันยากเฉพาะผู้ไม่ปฏิบัติ วันๆเอาแต่หลงไปที่อื่น อย่างขณะนี้นั่งอยู่รู้ไหม รู้ได้ไหมว่านั่ง ต้องทำจิตให้เคร่งขรึมก่อนไหมถึงจะรู้ นั่งแล้วเนี่ยให้ลูกตาก็กรอกไม่ได้ ถ้าเห็นลูกตาเคลื่อนไหวนะเดี๋ยวไปดู รูปเคลื่อนไหวรูปหยุดนิ่งแทนมันต้องนิ่งๆ เนี่ยต้องทำอย่างนี้ไหมถึงจะรู้ว่านั่ง งี่เง่าเกินไป นะ เนี่ย รูปๆอย่างเงี้ยมันคันอ่ะรูปๆอ่ะ รู้สึกไหมร่างกายเคลื่อนไหวใจเป็นคนรู้สึก ฝึกไปเรื่อยๆนะ ทำกรรมฐานเนี่ยไม่ต้องทำหลายอย่าง
สาธุครับหลวงพ่อ